วันนี้ผมก็จะมาสอนการทำงานแบบว่าจะได้ EXP โบนัส EXP นะครับ เรียกว่าเป็นโบนัส EXP แล้วกัน วิธีการก็คือเราก็ต้องซื้อ อาหาร นะครับผมผมจะลองกิน น้ำให้ดูสักอันหนึ่งกาแฟแล้วกัน เวลาเรากินกาแฟนะครับ เราจะได้ EXP บวก1นะครับผม ซึ่ง นี่แหละมันจะเป็นวิธีในการ เก็บเลเวลเดี๋ยวผมจะแนะนำก็คือซื้อนมนะครับ นมกับกล้วย เพราะว่าราคามันถูกที่สุดนะ ใครที่แบบว่าอยากได้โบนัสเนี่ยก็ต้องมีเงินเยอะด้วยนะครับ เพราะมันใช้เงินในการเพิ่มเลเวล EXP นะครับผม ในตอนนี้เดี๋ยวผมต้องขอกินอาหารแล้วก็นมให้มันหมดก่อนนะ นม ขอกินนมให้หมดแล้วก็ กินกล้วยนะครับ กินให้หมด แล้วผมจะเติมของให้มันเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย หรือว่าจะเป็นนมนะครับ โอเค เต็มแล้วนะ จัดไป ตอนนี้เดี๋ยวผม อาหารหลอดอาหารผมเต็มนะครับ ผมมี EP อยู่ประมาณ109ผมจะใช้การตัดไม้ คือมันใช้การตัดไม้กับ เก็บแอปเปิลได้นะครับโบนัส EP เนี่ย ตัดไม้หรือเก็บแอปเปิลอะไรก็ได้ที่มันเร็วที่สุดผมแนะนำเป็นตัดไม้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเราตัดไม้ปั๊บใช่ไหมเราตัดไปครั้งหนึ่งเราไปส่งงานเนี่ยมันจะมีความเหนื่อยก็คือว่ามันจะ ลดการหิวอาหารของเรา อาหารและน้ำจะลดลง2มั้งผมไม่รู้กัน แล้วเราก็กินเข้าไปเลย เราก็จะได้โบนัสเพิ่มอีก2ครั้งละ2ก็จะเป็น EP เพิ่มขึ้น ได้รอบละประมาณ5 EP นะครับสำหรับคนที่แบบเลเวล10เหมือนผมนะ สำหรับคนที่เลเวล10ขึ้นไปนะครับอ่ะ ผมจะทำงานตัดไม้นะครับผม ตอนนี้หลอดอาหารความหิวผมอยู่ที่100นะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะ ด้านขวาเนี่ย100ก็คือว่ามัน ไม่หิวอ่ะ EP ผมอยู่ที่109นะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวขอตัดเสร็จก่อนแป๊บนึงต้องตัด5อันนะฮะชิวๆไป ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะอีกอันเดียว เรียบร้อยครับเสร็จฮะ วิธีการ ได้โบนัส EP ก็คือกินอาหารไปนั่นแหละ นี่นะฮะเราจะได้3 EP นะครับเป็น112ใช่ไหม แล้วทีนี้ความหิวเนี่ยมันจะเหลือ98อันนี้เราได้3 EP นะแล้วเราก็กินอาหารเข้าไปนะครับ กินนมอันนึง แล้วก็กินกล้วยอันนึงนี่ครับ มันก็จะได้ EP บวก2ก็จะเป็น114ทีนี้ก็เหมือนกับเราได้ EP ครั้งละ5แต่ว่าเราจะต้องเสียนมกับกล้วยครั้ง ละประมาณ กล้วยอันนึงก็70บาทใช่ไหม นมอันนึงก็ประมาณ80บาทคือเฉลี่ยก็ไม่เกิน200ต่อครั้งหนึ่งอ่ะเงินในเกม นะครับไม่เกิน200คือผมไม่รู้ว่าตัดไม้รอบนึงมันได้กี่บาทนะมันจะได้ไม้5ชิ้นเอาไปขายมันอาจ จะขายไม่ได้ถึง200นะไม้เนี่ยหรืออาจจะถึงก็ได้นะครับอาจจะได้ประมาณ250มั้ง250หรือไม่ก็300ผมถือว่ามันก็เป็น เป็นแบบว่าก็ได้กำไรอยู่นิดหน่อยสำหรับคนที่แบบอยากจะเอาเลเวลอย่างเดียวก็คือแนะนำให้ทำแบบนี้เลย กินนมแล้วก็กินกล้วยเข้าไปนะครับ มันจะเหมือนได้ EXP ครั้งละ5นะ เหมือนครั้งละ5อ่ะ อันนี้แบบบอกสูตรเลยเนี่ยบวกสูตรเก็บเลเวลเลยนะครับ เพราะผมเลเวล18เร็วมากเลยนะเดี๋ยวผมจะแบบเก็บจนเวล19เลยแล้วกัน ตอนนี้ผมขาดอยู่ประมาณ ผม EXP 119มันต้องการ190นะครับขาดอยู่ประมาณ70 EXP นะครับ70 EXP เนี่ย มันได้ครั้งละ5ครั้งละ5 70 EXP เนี่ยก็ประมาณกี่รอบนะ น่าจะประมาณ10กว่ารอบ <laughs> 10กว่ารอบนะแต่ถือว่าเร็วนะฮะเพราะว่าตอนนี้คือ ผมเวลเยอะแล้วไง จัดไป ถ้าเกิดว่าเรากินหมดเนี่ยเราจะได้ประมาณ20 EXP หรือเปล่า เพราะว่าผมกินนมไป10ขวดใช่ไหมแล้วก็กินกล้วยไป10อัน มันจะได้อันละ1 EXP เพราะฉะนั้นถ้าเรากินหมด20อันเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ20 EXP นะครับ บวกกับการทำงานครั้งละ3ครั้งละ3อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นโบนัส คือถ้าเกิดว่าใครเวล20ขึ้นไปเนี่ยมันจะได้ EXP ครั้งละ4นะครับมันจะไม่ได้ครั้งละ3เหมือนผมนะ เขาจะได้ครั้งละ4แต่อันเนี้ยมันเหมาะกับคนที่แบบว่าคนที่เริ่มใหม่เลยนะคนที่เริ่มใหม่แบบว่าเวล2อ่ะเวล2ถ้ามาทำแบบนี้จะคุ้มมากนะครับ กินนมกับกล้วยเข้าไปจบ easy เห็นไหมครับตอนนี้ผม129แล้วนะฮะค่อนข้างเร็วครับนะ <laughs> อ่ะจัดไป โอ้โหตัดเร็วตัดแบบเทอร์โบ ไงโอ้ใครมาทักผมวะเนี่ย เอมิเลียว่าไง ไปส่งสิ นี่นะครับแล้วก็กินเข้าไปนะครับนมแล้วก็ กล้วยดิวะ นมแล้วก็กล้วยโอเคเหลืออย่างละ5ละ ก็คือตอนนี้ผมได้มา10 EP แล้วนะครับผม <laughs> เหลืออย่างละ5อะไรเห็นไหมได้มา10 EP แล้วเดี๋ยวก็หมดแล้วมันใกล้หมดแล้วนะครับก็กินอย่างอื่นแทน แนะนำนมกับกล้วยมันถูกสุดถ้าใครแบบว่าอยากจะซื้อให้เต็มเซตเลยก็ได้ถ้าซื้อเต็มเซตแล้วเรากินหมดเนี่ย เราจะได้ EP เท่าไหร่วะ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100เราจะได้100 EP นะครับถ้าเรากินหมดกระเป๋าเนี่ยเราจะได้100 EP ถ้าเราซื้อมาครบเซตนะครับ100 EP นะครับบอกเลยเกี่ยวกับอาหารที่เก็บมาในกระเป๋าเนี่ยนะ100 EP แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราสามารถไปกินอาหารที่ร้านได้นะจะได้ทีละ8 EP นะครับ ผมจะบอกวิธีแล้วกัน อันนี้คือมันจะเพิ่มความอิ่มอาหารกับน้ำนะฮะ มันจะได้ทีละ8นะก็คือว่าอาหารชุดเล็กเนี่ยมันจะเริ่มทีละ2มันจะไปแบบ2 4 6 8นะครับผมถ้าชุดใหญ่เนี่ยจะได้8 EP คิดว่าคุ้มกว่าไหมผมว่าถ้าขี่มามันอาจจะคุ้มกว่านะ มันได้8 EP นี่นะครับ แต่ว่าเสีย800เลยนะก็ค่อนข้างแพงหน่อยแต่ก็ อาจจะคุ้มค่า ปังนี่ครับได้ EP บวก8นะนี่นะ ดูตรงนี้นะ EP บวก8ก็ถือว่า คุ้มนะแต่ว่าเราต้องขี่รถมาเรื่อยๆอ่ะ ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มอยู่นะครับ เสียประมาณ800ลองดู คือเราไม่ต้องสนใจเรื่องความหิวไงเราสนใจเรื่อง EP ที่ได้จากการกินมัน นะครับผม ก็ถือว่าไม่ไกลนะร้านอาหารร้านเบอร์เกอร์ตรงนั้นมันถือว่าใกล้ใกล้กับที่ตัดไม้มากเลย เดี๋ยวทำใหม่ให้ลดเหลือ2แล้วก็ไปกินที่ร้านดูนะ ว่ามันเร็วหรือเปล่า มันง่ายกว่าหรือเปล่า อันนี้มันแล้วแต่คนชอบนะแต่ถ้าเกิดว่าบวก8เนี่ยมันเท่ากับเราทำกี่รอบ เราทำ2รอบเราได้รอบละ5ใช่ไหม แต่ถ้าเราทำแบบเนี้ยมันเราจะได้3แล้วก็บวกอีก8มันก็เหมือนแบบเหมือนเราทำ2รอบเลยนะที่เราขี่รถไปทีเดียว เดี๋ยวพาทำนะ เดี๋ยวลองคิดระยะเวลาดูนะว่าผมขี่ไปกลับนี่มันนานไหมนะ นี่นะโอเค ครับเสร็จละผมก็จะออกงานเลย แล้วก็ขับรถไปที่ร้านอาหารนะฮะ ระยะทางก็ใกล้ๆอ่ะ ไม่ไกลมากนะฮะ มาดูความเร็วสูงมาดูความเร็วสูง เพียงอึดใจเดียว ถึงละ ปั๊บถ้าเรามานี่เราก็ได้บวก8เลยนะเนี่ย ปั๊บ กินเข้าไปแอบคัก เรียบร้อยบวก8 EXP ก็ถือว่าได้นะ คือผมไม่ได้จับเวลาว่าอันไหนมันเร็วกว่านะอาจจะเป็นแบบว่าทำอยู่กับที่เร็วกว่าก็ได้ คือมันสำหรับคนที่แบบไม่อยากขี่รถเนี่ยผมว่าวิธีนี้ผมไม่แนะนำนะแบบขี่รถมากินที่ร้านอ่ะผมไม่แนะนำเท่าไหร่ นะครับผมว่ามันช้า เหมือนมันช้ากว่าด้วยนะ แล้วแต่คนชอบแล้วกันแต่แนะนำถ้าเกิดว่าหลอดอาหารลดเยอะๆก็ไปกินเอาได้นะครับ จัดไป โอเคครับตอนนี้ก็กี่ EP แล้ววะเนี่ย157 EP ผมจะทำให้เวล19เลยแล้วกันนะวันนี้ <laughs> ไงครับโอ้มีคนมาทักด้วยนะโอ้ซันปาร์คไอ้นี่มันยิงกูนี่หว่า โอ้กูจำหน้ามันได้มันเคยยิงผมตายนะ มาทักกูทำไมเนี่ย มันสดมากนะ โอ้มันจะยิงผมอีกไหมเนี่ย ไงครับ พูดต้องมีหางเสียงนะเดี๋ยวเขายิงทิ้งนะ ไปพูดแบบ ไงไอ้สัตว์อย่างเงี้ยกูโดนยิงแน่นะครับผม เราต้องสุภาพ นะ โอ้มันเอาปืนมาแล้วว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรกันโอ้ เอาปืนมายิงเล่นนะ มันได้จริงๆไอ้พวกนี้คือวันๆมันไม่ทำอะไรอ่ะดวลแต่เกิล ยิงไปทั่ววันๆงานไม่ทำเลเวลไม่เก็บนะ โอ้ คนหาอะไรยิงแต่ดีเกิลวันๆเลเวลไม่เก็บ แบบสด เฮ้ยผมลืมกินอาหารว่ะโอ้โหเสียไป2ชุดแล้วเนี่ย กินนมแล้วก็กินกล้วย โอเค <laughs> ลืมเลยเฮ้ยตอนนี้ผมมี EP 165นะผมทำได้ครั้งละ5ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบ70 75 80 85 90อีก5รอบ ทำอีก5รอบก็คือ อะไรกันอ้วปืนมาจ่อกูทำไมเนี่ยโอ้มันไม่มีกระจิกกระใจทำงานแล้วนะเนี่ย โอ้อะไรเอาปืนมาจ่อกันได้ไงโอ้มันแย่นะ โอ้เอาปืนมาจ่อกันเนอะแย่ว่ะ สุดจัดเลยแบบนี้ <laughs> อุ้ย กูละจืด โอเค ก็ชิวๆกันไปนะครับ เอาตังมาอู้ทำไมพูดอย่างนั้นนะ เฮ้ยไม่ได้นะ มาแบบว่า มาขู่เอาตังกันได้ไงเนี่ย เฮ้ยอย่าทำงั้นสิมันไม่ดีนะ เอาจะยิงกูแล้ว อู้แย่นะครับแบบนี้แย่นะครับ ผมลืมกินอาหารเลยโอ้ เอาเฮ้ย ฟีลลิ่งโอ้โดนยิงตาย ยิงกันได้ไงวะน่ะ ผมไม่รู้นะเขายิงกันทำไมนะผมไม่รู้นะ <laughs> อยากยิงแอดอีกรอบโอ้อย่าทำอย่างนั้นเลย ยิงผมทำไมผมคนดี ผมคนดีผมไม่สมควรโดนยิงผมอู้หาอะไรกัน ไม่ยิงแต่กูได้ยังไงกันเนี่ย โอเคครับ จัดไปนะครับผม นี่ พัวเขาให้แล้วก็กินเข้าไป แดกกล้วยแดกนม <laughs> อีที่นะ ก็ตอนนี้ EP ประมาณ178เอ้าผมขาด2 EP ได้ไงเนี่ย มันแย่นะ เอ้ยผมว่าเดี๋ยวผมไปกินอาหารที่ร้านบวก8เลยถ้าเกิดว่าผมขึ้นมา182 EP ผมไปกินอาหารที่ร้านได้นะเนี่ย โอ้อะไรวะ แย่นะแบบนี้ น่าจะได้แล้วนะครับ ถ้าขาด8 EP ไปกินที่ร้านได้เลย โอ้ขาดพอดีเลยว่ะ กินกล้วยกินนมโอเคครับพอดีเลยครับ เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันนะครับผม จัดไปเอ้ยกูไม่หิวนี่หว่ามันกินไม่ได้ผมไม่หิว ผมลืมไปว่าผมต้องกินอาหารผมต้องหิวอาหารอ่ะ โอ้ เวนเอ้ย ผมไม่หิวว่ะ บ้าไปแล้ว <laughs> คือถ้าหลอดอาหารมันเต็มมันกินไม่ได้ไงครับ เข้าใจไหม หลอดอาหารเต็มมันกินไม่ได้โอ้ว่าจะไปกินที่ร้านหน่อย บ้าจริง ไปทำที่นี่ต่อไป โอเค ผมต้องสอนเล่นตั้งแต่ต้นแล้วบ้างเนี่ย เทคนิคแบบดีๆแบบนี้ควรเอามาแจกจ่ายกันนะ ต้องทำคลิปแยกออกมานะผมว่าเทคนิคอย่างนี้เนี่ย มันดีนะครับ สำหรับแบบคนเก็บเวลไม่เป็นนะ มันจะนานมากเลย สำหรับคนที่เก็บเวลไม่เป็นมันจะแบบนานโคตรๆ โอเคเฮ้ยเอาปืนมาจ่อได้ไง โอ้อะไรกัน เอาปืนมาจ่อกันนะ เย่ level up แล้วครับผม up level เราก็จะได้2 EP โบนัสนะครับโดยการกินอาหารนะกินกล้วยเอ้ยกล้วยหมดว่ะ เอาไปยิงกูทำไมเนี่ย เวลาเราตายเราจะเสียค่าหิวอาหารประมาณ5นะน้ำ5อาหาร5แล้วผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราถ้าเกิดว่าเราแบบอาหารเราแบบเนี้ย เวลาไปกินที่ร้านใช่ไหมสมมุติหิว88เนี่ย ไปกินที่ร้านก็คือ กินชุดเล็กให้มันบวก10แล้วก็กินชุดใหญ่เลย มันจะขาดอีก2ให้กินชุดใหญ่ไปเลยเราจะได้ประมาณ10 EXP นะครับผม ไปที่ร้านกันเถอะ เราจะได้ประมาณ10 EXP นะครับ จริงๆแต่ว่าเราจะเสียเงินประมาณ1,000 กว่าบาท ถ้าใครที่แบบว่าไม่แคร์เรื่องตังก็ซื้อไป นะอาหาร มื้อนี้ คือผมมี24ล้านเนี่ยอาหารแค่1,000 กว่าบาทมันชิวๆนี่นะชุดเล็กก่อนเลยบวก10 EXP เอ้ยบวก10ความหิวบวก2 EXP แล้วก็ใส่ชุดใหญ่ บวก8นะครับผมนี่เต็ม เห็นไหมครับตอนนี้ผมมี EXP 11 แล้ว ชิวๆนะครับ สูตรนี้ก็เอาไปใช้กันได้เลยนะ ไม่มีอะไรละหมดละแค่นี้ที่จะสอน นะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะได้ทำคลิปแยกออกมาเป็นแบบคลิปสอนเล่นตั้งแต่ต้นเลยแต่คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำ